ผ่าน
แม่ก็ห่วง
นี่ก็ห่วงแล้วเนี่ย
เล่นน้ำไม่ได้
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ดันพ่อน้อยลงใส่ยาเลย
โอ้โห เฮ้ยมันแข้งเราอ่ะเดี๋ยวถามก่อนนะน้องน้องกี่ปีแล้วครับกี่เดือนแล้วครับ
อันนี้ วันที่ยี่สิบหกนี่ก็หกเดือน
โอ้ สวัสดีครับ
ครับ
อยู่กับพวกเรา เซงจันครับโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อะไร
Ole Fc Thailand ครับ
อ๋อ
โอ้พายเซจันกับพายเซจันเป็นไร
ว่า
พ่อควานนะคะ
ว่าจะพาจะพามาดูอัน
เรามาดู
จะโอ้ย
เขาอยากเล่นด้วยอ่ะพ่อ
น้องแสงจันทร์นะคะ
โอ้ย
เขาอยากเล่นกับพ่ออ่ะโอ้ยข้อหัวให้ด้วย
โอ้
โอ้
ลงของเรียบร้อย
ปวดเฉาะได้ดีปวดเฉาะปั๊บตอนพุ่งงอกมั้งเห็น
เขา
ถอนใช่
พุ่งงอกไม่ได้นะเนี่ย
เขาเขาทำอะไรเนี่ย
โบ
อืมเขาถอนผมงอก
เป็นไรลูก
ถอนพุ่งงอกใคร
ให้ไง
โอ้ใส่อ่ะ
มีพุ่งงอกไม่ได้หรอก
เอาใส่ไม่ให้ให้น้องก่อน
อ๋อใส่แมสอยากใส่แมสนะคะโอ้
มันเลยกดตะไป
โอ้ยเดี๋ยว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 
มากดทำไมแล้วมือหนึ่งรอเออกดทำไมเมื่อกี้
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
น่ารักจังเลยอุ้ย
เบียดนะเบียด
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้
พ่อน้อยบอกว่าเบาๆลูกเบาๆ
อุ้ยทำไมผมเข้าเหมือนอ้ำโชตอนเตะตอนเล็กๆเลย
เบาๆใช่เหมือนอาลาเลยเนาะ
น่ารักจังเลยค่ะ
เพราะผมผมใส่แม่ให้ให้คุณพี่นะครับผม
แถวกันไหนแถวแกนนี่ฉันกดทำไมล่ะ
น่ารักจังเลยไปหาพี่งามโชคไหม
เด็กได้
น่ารักจังเลย
ฮะ
เอาน้องเป็นผู้ชายนี่
เป็นผู้ชายสิ
น้องแสงจันทร์
เอา
อืม
ในนามของน้องแสงจันทร์นะคะเนี่ย
เดี๋ยว จับเบิ่งก่อน ผู้ชายเป็นสิบอก
ว้าอยากเล่นกับ พ่อควานบอกว่า
อุ้ยผู้ชาย
อยากเล่นกับเพื่อนใหม่
นี่นี่นี่ อันนี้ผู้ชายบ่นี่
ผู้หญิงจับเบิ้งหมา
ฮะ
จะเบิ้งวะ
เอาผู้หญิงบ่
เออผู้หญิง
อันนี้
ว้าย
อันนี้น้าน้าเป็นเจ้าของเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้ทำไมน้ามีวาสนาเท่
โอ้ยไม่เหมือนโอเล่แล้วก็จะ
ทำไมเหมือนโอเล่
อยากอยากมีวาสนาเหมือนโอเล่เลยนี่
มีวาสนาแบบไหนครับผม
นี่ออกเดี๋ยวก็ออกมั้ง
เดี๋ยวก็
ผมผม
เฮ้ย
อัน
ไปเลย
โอ้ อุ้ยเขาแกล้งเราด้วยอ่ะ
อ่าเอาว่าเอาว่า
มากดทำไมมาสุดยอดนี่มาที่กดตู้เพียบลายบ่อยเต็ม เออ อะไร
เอ้ยวิ่งไล่วิ่งไล่พ่อน้อยแล้ว เอ้ยเอ้ยนะคะน่า
เราคิดเป็น
น่ารัก
รักเนาะ
ว่าเลย
มากเลยค่ะดูค่ะ
อืม
โอ้
โอ้
ยโอ้ย
ยโอ้ยชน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 โอ้โห
โอ้ยโอ้ย
ถ้ามีคนเล่นด้วยทั้งวันสงสัยจะถูกใจเขาเลยเนาะ
น้องน่ารักจังเลยค่ะแม่ค่ะ โอ้ยมีอะไรมาให้เล่นบ้างนี่
นี่ถ้าเรานั่งอย่างนี้เขาเขาจะปีนเราไหมนี่
ไปลูกไป ไป
นะ
ไปแล้วไปแล้ววิ่งมาอ้อนแม่แล้ว
ถ้านั่งนี้เขาเขาจะเขาจะขึ้นเราไหม
พึ่งแม่นะคะแม่แม่ค่ะพึ่งแม่อ้าวอยากเล่นด้วย
ชอบคืนเลย น้องก่อนได้อะชอบจริง
โอ้
ว้า
โอ้ยโอ้ยเขาโอ้โอ้
โอ้เคาะหัวด้วยเคาะหัวด้วย
พอหัว
เออ
จะได้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะ
โอ้โอ้ เตะเลยว่ะเตะเลยว่ะ
เอออย่าลืมค่าครูค่าค่ายเด้อหมด
เตะเลยว่ะ
เออ
ทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะ
โอ้ โอ้ เตะเลยว่ะ
โอ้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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้น้องน่ารักนะเนี่ย
อืม
อันแสงจันทร์นี่ใครเป็นคนตั้งชื่อครับ
เอ้ย อาจารย์
จันทร์ใดครับ
อาจารย์ตี
อาจารย์ตี
ไม่เคิลตีหนึ่ง
จะติดตั้ง
ใช่
โอ
ให้
้
คือมันเกิดวันจันทร์
อืม
แล้วพระจันทร์เต็มดวง
อืม
ก็เลยเอามือวันอันนี้แหละแสงจันทร์
อ
แสงจันทร์
เออวันพระนะ
ืม
อืม เนาะ
ชื่อ
มีที่มาด้วยนะครับชื่อแสงจันทร์เนาะ
มีที่มาเนาะแสงจันทร์นะคะ
แม่นะครับแม่ชื่ออะไรครับ
ไม่ชื่อลำไย
แม่ชื่อลำไย
โอ้ยน่ากินจังเลย
พ่อล่ะครับ
พ่อชื่อลำดี
ไม่ใช่พ่อพ่อไม่ได้ชื่อเป้า
พ่อชื่อเปา
โอ้
อย่าลูกนู่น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 เพื่อนเล่นอยู่นู่นเออเพื่อนเล่นอยู่
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
เล่นกับพ่อ
ทางนู้น
ได้เพื่อนเล่นใหม่แล้วได้เพื่อนเล่นใหม่แล้ว
น้อยเล่นกับพ่อน้อย โอ้ยโอ้ยวิ่งตาม
แม่ก็ทำไหมครับแม่ก็ทำไหม
โอเค
แม่ก็ทำไหม
พอแล้วพอแล้ว
แม่ก็ทำเหรอ
<laughs> โอเคเพื่อนเอาป้ายบอกโอเค
เขาห่วงใช่ไหม เขาห่วงลูกโอ้แม่ห่วงลูก
แม่แม่ของ แม่ของลูก
แม่ห่วงลูกเนาะ
โอ้
เฮ้ย
แม่ของลูกนะคะ
อืม
โหแม่ห่วงลูกเนาะ
เอาเบาเบาเบาๆหนูวิ่งเบาๆลูก
นี่ นี่นะท่านผู้ชมครับเราเราเล่นกับน้องได้นะแต่เราไปเล่นกับแม่ไม่ได้นะครับ
<laughs>
น้องน้องชนเรานี่แค่กระเด็นนะแต่แม่ชนเรานี่กระโดนครับ โดนแล้วโอ้เล่นโอ้รุนแรงว่ะโอ้รุนแรงว่ะเฮ้ย
เล่นแรกนะเราเนี่ย
เฮ้ยรุนแรงอ่ะเนี่ยโอ้รุนแรงว่ะรุนแรงว่ะ
ลงของให้พ่อน้อยแล้วเอ้าเอายกแล้ว
ตาเนี่ยตาเลยขับยังไงเลยขับยิงกันไปเลยไอ้ตัดเยอะมากอันนี้
ตัดเยอะหมดเลย
เออ
เออ
นี่เหรอที่เขาเห็นในคลิปอะนะ
เปว่าเป็นพ่อพันธุ์สายหลักแน่ๆเลยนะ
เนาะใช่ไหม
อืม
พูดน้องเอาน้ำลายทาปากอ่ะ
อืม
เช็คดูตรวจดูโควิดตรวจดูโควิดว่ามีโค
อ้าว
เออ
อ้าว
วิดไหม
อ้าว เฮ้ย
เกม
เฮ้ยเอาจริงนะเนี่ย
ไปกันด้วยเดี๋ยวต้องตรวจโควิดก่อน
โอ้ยเอาจริงนะเนี่ยไอ้เลือดไอ้กระเลือด
จะเหลือเนาะแดง ยายายา
เฮ้ย
เสียลูก
เฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้วไปแล้วไม่เลียวตีเลย
เนาะ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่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 
แม่ก็เอาด้วยนะ
อืม
แม่ก็เอานะเนี่ย
แม่แม่แม่ดุแม่ดุแม่ดุ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
แม่ห่วงลูกไง
เฮ้ยเรา
อืม
เราเล่นนานไม่ได้เนี่ย
ใช่
เนาะแม่ก็ห่วง
อย่าพานอย่า
มา
แม่ก็ห่วง
พานลูกอย่าพาน
มา
ไม่ก็
แม่ก็ห่วงแล้วเนี่ย
เล่นนานไม่ได้
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ดันพ่อน้อยลงใส่ยาเลย
โอ้โห เฮ้ยมันแท่งเราอ่ะเดี๋ยวถามก่อนนะน้องน้องกี่ปีแล้วครับกี่เดือนแล้วครับ
อันนี้ วันที่ยี่สิบหกนี่ก็หกเดือน
โอ้ เฮ้ย วันที่ยี่สิบหกนี้ก็หกเดือนโอ้หกเดือนเก่งเก่งเลยโอ้โห
โอ้ ขนาดหกเดือนนะขนาดนี้โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย
เก่งเหมือนกันแล้วเราเนี่ย
เฮ้ยเก่งนะเนี่ย เก่งนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูอีกทีรอบนะ
เนาะอืมซ่าจริงๆเลย
ต้องไปเจอพี่รุ่งนะคะใช่ไหมน้องแสงจันทร์ต้องไปหาพี่รุ่งนะ
เนี่ยเขาลองดูนะฮะ ลองดูนะ ดูนะฮะ เอ้า เฮ้ยชนจริงๆนี่หว่าเดี๋ยวเอ้า
บอกมันไส้มันไส้มันไส้
โอ้โห
เริ่มมันไส้แล้ว
อืมมันไส้เอ
โอ้ยหัวหัวบ้านนะโอ้
อ
ใจพ่อน้อยแล้วนะคะ
ย
มันไส้แล้วมันไส้แล้ว
ห่วงห่วงโอ
ตัวพัดเท่ๆเลย
้
อืม
ตัวตันไปงัด
เนาะเฮ้ย น้องจะหกเดือนแล้ว
อืม เนาะเก่งจังเลยเนาะ
น้องจะหกเดือนแล้ว
อย่าคลั่ง อย่าจนมองอดจัดอดใจทีแล้ว
อืม โอ้ยดูนะคะ
อืม น้องจะหกเดือนแล้วเนี่ย
มอง มองไปแก้วกันเอาไปตัวคล้องไว้
อืมโอ
จนอด้เแล้ว
ย โอ้ย
อีอีอี
เอา โอ้อยากได้จริงเลยเอาไปบ้านหน่อยสักวัน
ไปได้ไหม
เอารถมาขนเลย
อืม
เอาฮะเอารถมาคนเลย
เออ
เจ้าของเขาบอกว่าเอารถมาคนเลยครับ
<laughs> ลงของให้พ่อน้อยอีกแล้ว
กลับมาต้องเอามาทั้งสองนะ
ต้องเอาแมวด้วย
เอาไปไม่เอาไปตัวนึงเอามาสองตัว
โอ้
เอามาสองดู
เราเอาไปตัวหนึ่งแล้วเรากลับมาคืนสอ่งตัว
ใช ใช่ใช่ขึ้นดอก
โอ้เอาขึ้นดอกด้วยครับ
ขึ้นดอก
มีการขึ้นดอกด้วยครับ
จ้าเอดูนะจ้าเอดูทำอืมดูทำหน้าตาสิน่ารักมากเลย
ทำไมลูก อยากออกกล้องที่ท่า
ผมยาวด้วย
อืม
ผมยาวใช่ไหมผมยาว
อยากเป็นดารางั้นเถอะ
อยากเล่นกล้องอยากเล่น
โอ้อยากเป็น
โอ้ผม
กล้องอ
ดารา
ยาวด้วย
ืม
อยากเป็นดาราเหมือนพี่โอเล่เหรอ
ดูผมเขาเหมือนพี่งามเลยอ่ะ
อยากเป็นดาราเหมือนพี่โอเล่บ่
เออ
เนี่ยโตขึ้นหนูก็เป็นดาราแล้วเนาะ
มีหักผมยาวด้วยค่ะ
อืมผมยาวอ่ะ
ลูกก็คิดแค่นั้นเลย
ผมแดงเหมือนพี่งามเลยผมแดงผมยาวอย่างนี้พี่งามเนาะ
ตอนนี้ของเขาหลุดหมดแล้ว
อืม
การที่เราอ่านรุดไว้ให้กันที
ธรรมดา พอเขาเริ่มโตมันก็เริ่มนี่เนาะ
เรื่องธรรมดา เป็นไปตามก็
ดูนะคะน่ารักแท้โอ้ย
แต่คนเขาแข็งกว่าน้ำโชคเด้
บ่
โอ้ยลังล็อกอยู่ครึ่งอยู่เลย
เนี่ย
ลังแป้งเลย
น้ำโชคคนเขาเขานุ่มดิโอ้
คนนุ่มใช่คนอะไรคน
โอ้
โดนของ
โอ้ย
โดนของหนุ่มน้อยแล้วทีนี้เอา
โอ้แม่นเลยว่ะโอ้
เออ เอ้ย
โอ้เก่งเลยว่ะ
เอ้ย
โอ้ ย
นี่ถ้าไม่มีคอกนี่สงสัยจะวิ่ง
นี่ครับก็ช่วยอดีตล็อกเหรอทำหาล็อกเป็นเตียงที่ต้วงอ่ะ
เต็มนี่เลยเนาะ อืม บ่
กลัวเหมือนกัน
ตัวมันลูก
ระวังกลัวเหมือนกัน
อ๋อกลัวเหมือนกัน
ไม่ให้ไปเคยล็อกที่ไหนตั้งแต่สองปีแล้วไม่เคยอยู่หลักเดียวนี่กันเกียร์พวกพวกแล้วไอ้ตุ้ง
อืม นี่นะ
เออมันได้ยินเสียงมอยเว้ย
แม่
พวกไอ้พระวันได้หรอ
โอ้แม่เขาเหรอ
แม่เขานะ อ๋
ใช่
มันคุณแม่ใช่ไหม
อ
ใช่
แม่เขาจะตื่นตระหนกหน่อยนิดนึง
ใช่เป็นช้างโลกสวยน่ะ
อืม อืม
เขาจะแบบตื่นตระหนกหน่อยนิดนึง
เออกันเกียร์พวกเราคุยแล้วกันเกียร์ให้ว่าติดมาบุญยิงมาปวดมา
อืม
อันนี้ทำไมเราต้องทำสองเสาเลย
เนี่ย ตอนทอดใหม่ๆแม่ไม่เอาเลยสามวันสี่วัน
เราต้องทำทั้งทั้งเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
อืม
อืมคือล็อกขาน่ะ
อ๋อให้ให้เขาให้กินนมอ๋อเลยเลยเราก็ไม่ได้เอาออก
ให้กินนมอ่ะเข้ากินนมใช่ ใช่ไม่ได้ออกเลย
พอดีก็เป็นซอยเล่นเลยซอยถูตัว
ใช่ไว้ถูตัวใช่
อ๋อพอดีเลยเนาะ เขาเขาถูไหม
ไอ้บินนังไอ้ไฟตั้งไงตอนนั้นไอ้บินมุมนะครับ
เขาไม่เขาไม่กินเขาไม่กินนม
กินแต่แม่ไม่ให้น่ะแม่
อ๋อเขากินนมสามวันแม่ไม่ให้กินนม
คือแม่ไม่รักเลยพูดง่ายๆสี่วันอ่ะแม่ไม่รักเลย
สามวันแม่ไม่ให้กินนม สี่วัน
อืม
สี่วัน
แม่ไม่ให้กินนมครับ
เออคือ
ควานต้องนอนเฝ้า
บีบ
ต้องนอนเฝ้า
ต้องคั้นน้ำนมออกมา
แล้วเราก็ไปบีบน้ำนมใช่ไหมแล้วก็เอามาใส่
ใช่ ใช่
กับอ่ากระป๋อง
เออกระลิงกระลิงใช่
สลิงแล้วก็ฉีดใส่ไข่น้องโอ้โหนี่
วันตั้งให้เลย
หนูเก่งมากเลยนะลูก นี่หนูเก่งมากเลยนะเนี่ยสี่วัน
จนให้ขึ้นจนให้ขึ้นปลายแห่งโตแบบมุกปั๊มน้ำนมของวัวนะ
เอาเหมือนของของที่โรงพยาบาลจัด
เออ ไม่ที่วัวเขาดูดน้ำนมนั่นน่ะว่า
อ๋อ
สงสัยจะต้องใช้อย่างนั้นนะ
อืม
แต่นี่ให้เป็นล็อกหญิงล็อกมาก็
ก็เลยลองลองทำดู
เออลองทำดูทีนี้มันก็เริ่มเราก็อยู่ใกล้ๆไงเอาไว้ใกล้ๆมันก็เริ่มรักเริ่มรักเออเริ่มชินใช่
เขาก็เริ่มชิน เขาเริ่มชินกับลูกว่า
ใช่ใช่
เขาเริ่มรู้ว่าอันนี้ลูกเราเพราะมันเป็นแม่ใหม่ใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ไม่ใหม่
แม่ใหม่แม่สาวแม่ใหม่แม่ครั้งแรกลูกลูกลูกแรกด้วย
อืมแม่สาวเนาะ ลูกแรกเนาะ
โอ้
เหมือนแม่
อ๋อ
ย
แก้วตาเลยแม่แก้วตาก็อย่างนี้เลย
แล้ว เวลา คนไม่ให้ลูกกินนมต้องทำไงครับ
ว่าพ่อเนี่ย
ฮะ
อันนั้นมีพ่ออยู่ด้วย
เราเราต้องถูกล็อกอย่างนี้ไหมคนอ่ะ
เออ ไม่ไม่ไม่ล็อกอันนั้นพ่อบอกได้
อ๋อพ่อบอกได้นะ
เอออันนี้พ่อไม่อยู่ไงมีแต่แม่ไง
ทำคำนะทำคำ อ่ะ แล้วเราถึงเวลาแล้ว โอ้ยนี่จัดเราเรื่อยๆเลยนะเนี่ยแล้วถึงเวลาเราจะกลับ
อืม
ไปบ้านครับวันนี้มีโอกาสแวะมา มาหาน้องแสงจันทร์นะครับ จริงๆจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะมานะครับพอดีเราเราผ่านมาเลยบอกเขาบอกว่าเฮ้ยตรงนี้บ้านแสงจันทร์เฮ้ยแสงจันทร์ที่เห็นในคลิปใช่ไหม น้องแวะมาดูก่อนนะครับดูนี่น้องมา
มาดูความน่ารักของน้องนะคะ
ไอ้มามีความอะไรนะ
เอาไว้ไงสวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับสิลูกครับผ
สวัสดีครับสวัสดีสิ ครับผมเออครับผมก่อนครับผมอย่างนี้ครับผมเห็นไหมยกมือด้วยครับผมแม่แม่ด้วยอ่ะนะนะอย่าลืมลืมกดติดตามช่องของน้องด้วยนะครับผมน้องแสงจันทร์นะครับน้องน้องไม่น้องไม่ช่องไหมฮะ
มโอ้ยน่าเอ็นดูนะคะ เอ๋
ช่องพลายแสงจันทร์ Channel ครับผมฝากด้วยนะ
พลายแสงจันทร์ Channel นะ
อืมค่
ครับฝากด้วยครับผม
ฝากติดตามด้วยนะครับอย่าแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้พวกเรานะครับ
ะก็ฝากติดตามน้องด้วยนะคะ
Ole Fc Thailand แล้วก็งานโชคบักหลาแฟมิลี่นะฮะ กลับบ้านก่อนนะ
อืม
โอ้ย เขารู้ว่าเราจะกลับบ้านเขาทำงงๆ
พอไปหมดนะ
จะไม่มีเพื่อนเล่นไง
เวลาไม่มีเพื่อนเล่นเรือนนี้คอตก
อืม
อ๋อเขาตกเงาๆเลย
อ่าคอตก
อืม
อืม มาแกมาแก
ชอบเล่นชอบมีเพื่อนชอบหาเพื่อน
ไม่เด็กเด็กผู้ชายเขาจะเล่นแรงแล้วก็ซนไม่เหมือนเด็กผู้หญิงนะ
ได้เล่นเลย ได้มันได้คุย
อืม
ไม่ได้กวนตัวเลย
เหมือนพี่งามโชคแต่ก่อนก็ซนอย่างนี้เลยนี่อืม
เออใช่
น่ารัก
ไป แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บายบายหนุ่มน้อยบายบายก่อนลูก
บ๊ายบายยัง บ๊ายบายยังหนุ่มน้อย ไหนบ๊ายบายยัง
บายบายครับ